มาที่ละครเพียงช้คนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษกันบ้างนะคะเป็นไงคะฝนสัปดาห์นี้จะได้ชมอะไรฟินๆอีกไหมคะแน่นอน,นะค่ะ <c oughs> แต่ว่ากระแสฝนคงใช้กระแสนะคะ <c oughs> ว่ากระแสละครเรื่องนี้หลังจากที่มีทั้งความฟินความจิ้นความบันเทิงแล้วนะคะ <c oughs> คุณผู้ชมเองเนี่ยก็ดูละเอียดนะคะถึงเรื่องของข้อคิด ที่หมอวัดกับอนุสยาเนี่ยนะคะใช้ชีวิตนะคะบอกว่าโอ้ดีมากเลยทีเดียวในการคลองเรือนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลห่วงใยสุขภาพการรู้จักขอโทษมัดใจด้วยความรักไม่ใช่เงิน <คะ S 1> แต่ข้อนี้โดนใจพี่มากเลยนะคะฝนข้อไหนคะข้อนี้ละค่ะใจดีเรียราากับหญิงอื่นระวังความวินาาจะมาหยืนครอบครัวเห็นด้วยมากเลยค่ะ อเนี่ยใจดีจริงๆนะแต่เขาใช้คําว่าใจดีกับหญิงอื่นเรียร้อนใช่ค่ะไม่ควรจะใจดีกับคนอื่นเรีย<ช>ร้อนะคะ,คะกับเรา<ช>คนเดียวก็พอนะคะจริงๆแล้วเช,ชื่อไม่เชื่อยังไงนะเดี๋ยวเรามีซีนนี้ต้องดูค่ะ ศตวรษอยู่กับสมิการในรถสองต่อสตกอยู่กับหมอวัดที่นี่แล้วฉยาจะได้รู้ว่าควรจะซื้อชีวิตหลานสาวตัวเองกลับมาหรือเปล่าขนาดคุณรับปากแล้วยังทำกับนุชได้ขนาดนี้แล้วจะให้คุณไว้ใจอะไรที่แม่อ,อีกคัะเป็นยังไงคะ ถ้าจะเจอศึกหนักนะคะดูทะเลาะก,กันหนักมากก็นี่ไงบอกแล้วว่าจะใจดีเรียราดนะคะเออแล้วก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะครั้งนี้เนี่ยสมิการเนี่ยจะไปใช้มายาอะไรทําให้หมอวัดเนี่ยหลงกลอีกใช่ต้อง<ช>มีน <ะ S 1> แน่แน่ผู้หญิงคนนี้แผน <c oughs> แผนซูแผนเยอะค่ะแล้วแผนครั้งนี้บอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะก็ติดตามดูได้เข้มข้นจริงๆสาหรับคืนนี้แล้วก็คืนวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ข้อหนึ่งก็คือใครที่ดูอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชายเนี่ยต้องจำไปเลยนะคะว่าถ้าสัญญาแล้วเนี่ยต้องเป็นสัญญาค่ะห้ามผิดสัญญาเพราฉะนั้นแล้วเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นไม่จบเหมือนหมอวัดนี่แหละคะ่ะค่ะแล้วก็ห้ามใจอ่อนใจง่ายแล้วก็ใจดีเรียร่าด้วยนะคะแล้วดูเป็นแบบว่าอินมากนะคะแทนผู้หญิงทุกคนเนี่ยในอ้องส่งเนี่ยผู้ชายเยอะก็อยากจะบอกเขาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ